ถ้าเราพูดถึงวิชาฮวงจุ้ยเขาจะเกิดอยู่ในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยมันพัฒนามากโดยที่สมัยนั้นราชวงศ์ถังเนี่ยเขาจะมีปราชญ์อยู่สองคนคนหนึ่งชื่อหยวนเทียนกังอีกคนหนึ่งชื่อหลี่ซุ่นเฟิงสองคนเนี่ยเป็นเหมือนซินแส
อืม
ที่กษัตริย์ถังเกาจงเนี่ยส่งออกไปหาสถานที่ที่จะทำสุสานของตัวเองปรากฏว่าสองคนเนี่ยออกไปคนละทิศนะคนหนึงจะใช้ปิ่นปักผมเนี่ยไปปักเพื่อที่จะทดสอบพลังอีกคนหนึ่งจะเอาเหรียญที่มีรูอยู่ตรงกลางไปวางเพื่อที่ดูว่าตรงนั้นน่ะมันมีพลังฟ้าดินแรงเข้านี่นะสุดท้ายสองคนเนี่ยมาเจอที่เดียวกันพอปิ่นปักผมปักลงไปเหรียญก็ทิ่มลงไปพอดี
ทิ่มลงไป ปากกลางปิ่มประหมพอดี
ครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าที่แบบมหัศจรรย์มากนะปรากฏว่าเขาก็ได้ภูเขาที่อยู่นอกเมืองซีอานไปก็เรียกว่าเฉียนหลิงเฉียนหลิงสุสานเฉียนหลิงหลิงเนี่ยหมายถึงสุสานของฮ่องเต้เฉียนเนี่ยแปลว่ามังกร
ครับ
เฉียนเนี่ยหมายถึงทิศตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งเป็นทิศของความมั่งคั่งความสำเร็จ
อืม
หรือจะแปลว่ามังกรก็ได้หมายถึงพลังอำนาจ
ครับ
เพราะฉะนั้นเฉียนหลิงเนี่ยก็เลยกลายเป็นสุสานที่สองจักรพรรดิคือมีอยู่ที่เดียวในโลก
คือถังเกาจงกับ
บูเช็กเทียน
บูเช็กเทียนเนี่ย
ก็ฝังอยู่ด้วยกัน
ฝังอยู่ที่นี่ต้องบอกอย่างนี้ว่าแต่ว่าพระนางบูเช็กเทียนเนี่ยก็มีความรักต่อถังเกาจงนะเพราะว่าเสียชีวิตหลังจากถังเกาจงเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยหลายปีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า
นะฮะ ครับ ครับ20 กว่าปีอ่ะ
สุดท้ายก็เอาพระบรมศพเนี่ยมาเก็บไว้ในที่เดียวกัน